สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Hello international fans
พายนะคะ แล้วก็พี่เจมส์ค่ะ
James ครับเรามาจากละครเรื่องอะไรนะ
เพราะรักค่ะ
เพราะรักครับ มุ้งมิ้งนี่อาจจะประมาณถ้าเต็ม10เราให้แค่5แต่ถ้าความหวานเนี่ยน่าจะให้10
เอามุ้งมิ้งกับหวานไม่เหมือนกันเหรอคะ
ไม่เหมือนกัน มุ้งมิ้งแบบ ความหวานคือความแบบหวานในใจเหมือนเวลาเรากินอะไรหวานๆเข้าไปแล้วเราจะรู้สึกแบบ
อ๋อ ถูก
positive ในใจอะไรอย่างนี้ จริงๆบทเดิมเนี่ยไม่ได้มีคำว่าคุณนำหน้า
ใช่ใช่
ต้องขอบคุณผู้กำกับของเราคุณ
พี่วุ้นค่ะ คุณพ่อ
ทรงศักดิ์
ใช่คุณทรงศักดิ์มงคลทองค่ะ
ใช่ไหมคุณทรงศักดิ์ใช่ไหมเขามาถึงเขาก็บอกเลยเฮ้ยพี่ว่านะพี่อยากได้แบบคุณนำหน้าว่ะแบบมัน
แล้วมันออกมาน่ารักมากเลยนะคะ
ใช่ทุกครั้งที่ไม่ว่าจะโกรธจะอะไรก็ตามต้องเอาคุณใส่เข้าไปก่อนคุณผัวคุณเมียอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลย เป็นเอกลักษณ์ของหนูหริ่งกับนายสิงห์ไปเลย
ใช่แต่ส่วนใหญ่จะเรียกอยู่ฝ่ายเดียวนะ
ใช่เพราะหนูหริ่งจะไม่เอาใช่
จะ ไม่พูดคำนั้น สงสัยว่าพี่วุ้นอยู่บ้านพี่วุ้นพูดคำนี้หรือเปล่า จะว่าอย่างนั้นก็ได้ ผมว่าแต่อยากให้ดู character ของตัวละครไม่ค่อยเหมือนกับที่ผ่านมาครับ อย่างถ้าพูดถึงตอนนั้นก็เกียงชายเนาะก็จะเป็นอีก feel นึงอ่ะคนนี้เขาจะไม่ใช่เหมือนคุณหมอสัตวรรษแล้วเขาค่อนข้างเป็นคนที่เหมือนแบบ
อืม
จะว่าเห็นแก่ตัวก็ได้เนาะ <laughs> เป็นคนที่แบบเห็นแก่ตัวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แล้วก็เป็นคนสุดในความเป็นตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับจะไม่ค่อยเหมือนคุณหมอแต่ว่าที่บอกความมุ้งมิ้งความหวานอ่ะมันไม่เหมือนกันแน่นอนฮะ
อืม อ่า ของหนูเป็นคุณเมียใช่ไหมคะ ก่อนหน้านี้ก็จะยอมยอมหน่อยอะไรเงี้ย แต่เรื่องนี้ไม่ยอมใครเลยค่ะ
ไม่ยอมใครเลย
ใช่ก็เป็นคุณผัวคุณเมียในอีกเวอร์ชันหนึ่งที่ได้มาเจอกัน
ใช่ครับใช่ถึงขั้นลงไม้ลงมือกันเลยครับคุณผู้ชม
ใช่ พอได้ใส่ครั้งหนึ่งก็ได้ใส่มาตลอดเลยค่ะ
เรื่องนี้ใส่ตรงไหนวะ เปิดเรื่องไง อ๋อ ใช่ไหมอ่ะใช่
อ๋อมี signature ผ้าขาวม้าเหรอ
เพิ่งรู้เลยเนี่ยแต่ว่าพอฟังพี่เขาพูดอ่ะก็จริงครับเพราะว่าตลอดก็จะมีแบบซีนที่เป็นอารมณ์ผ้าขาวม้าอะไรอย่างงี้ไม่เป็นผ้าขาวม้าก็เป็นผ้าเช็ดตัวอะไรอย่างเงี้ยครับเรื่องนี้ก็มีซึ่งเราก็ไปถ่ายใช่
อืม อ๋อเรื่องนี้ก็มี ที่อุทัย ใช่ วันนี้พี่เจมส์พี่ๆทีมงานมีเกมมาให้เราเล่นด้วยชื่อเกมว่าเพราะรักเลยต้องแฉ
ครับ
ก็คือเราจะมีหน้าของเราสองคนแบบนี้นะคะ แล้วก็คำถามก็คือเหมือนกับว่าใครอย่างนี้อย่างนี้มากที่สุด หรือใครอะไรมากกว่ากัน แล้วก็ชูหน้าคนนั้นขึ้นมาอ่ะโอเค
อ๋อแล้วอ๋อโอเคโอเคได้
เริ่มเลยค่ะ
ใครท่องบทเป๊ะกว่ากันคะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม เอ๊ะ
เหมือนกันจับตัวเองเหรอ
ตอบตัวเองครับ
แต่อันนี้ confirm ค่ะว่าจริง คือคำไม่เปลี่ยนแล้วก็อูจำได้ตลอดเลย
เปลี่ยนครับไปเปลี่ยนหุ้มกลับก่อนที่จะเข้าฉาก
อ๋อ
อ่ะต่อไปนะคะใครโดนผู้จัดแม่หนูเปย์มากกว่ากัน
หนึ่งสองสาม
เอ้ย
อี
น้องพายใช่ไหมครับ
ไม่พายตอบทั้งคู่อ่ะ
ผมขอตอบน้องพายเลยครับ
จริงเหรอ
ใช่เพราะว่าเรื่องนี้ครับพี่ต้องเขาบอกแล้วว่าต้องให้แม่หนูอ่ะช่วยทำยังไงก็ได้ให้น้องพายอ่ะตัวใหญ่ขึ้นอ้วนขึ้น
อ๋อ อ๋อใช่ โอเคตอบตัวเองด้วยแล้วกันค่ะ
เพราะฉะนั้นแม่หนูก็จะแบบมีขนมมาให้น้องพายทุกวัน
ใช่แม่ชอบบอกว่าพายเค้กอยู่ตรงนี้ หยิบนะลูก
ต้องบอกว่าแม่ดูแลทุกคน
ใช่ด้วยทุกคนค่ะ
แต่น้องพายเป็นพิเศษเพราะว่าลูกชายเขาขอ
หนึ่งสองสาม หนูไม่ตอบอ่ะหนูไม่มีอ่ะพี่เจมส์ก็ไม่กลัวไม่ใช่เหรอ
ใครบอก
เอาโอเคตอบพี่เจมส์ได้ไหมติ้งนิ่ง
พี่เจมกลัวทุกอย่างทำเหมือนไม่กลัวแต่เอาจริงๆแล้วอะกลัว
หนูรู้แต่ว่าพี่เจมส์กลัวแบบแมลงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อทุกอย่างเลยครับไม่ว่าจะเป็นเสียงระเบิดเสียงปืนอะไรก็ตามต่อให้เล่นละครบู๊มากี่แบบทุกครั้งที่มีเสียงเอฟเฟกต์เสียงอะไรอย่างเงี้ยก็กลัวครับโดยเฉพาะเป็นเสียงเอฟเฟกต์ของพี่ต้องเพราะพี่ต้องเขาจัดเต็มมากในเรื่องของระเบิดเพราะฉะนั้นน้องพายอาจจะยังไม่เจอระเบิดเยอะเท่าไหร่ในเรื่อง
เหรอคะ แต่หนูชอบมากหนูยืนดูอย่างเงี้ย
อ๋อหนูชอบ
ใช่
<laughs> พี่เจมไม่ชอบ
ถ่ายคลิปด้วยยืนถ่ายคลิปอย่างเงี้ย
มันจะร้อนๆครับแล้วมันจะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้น <laughs> ใช่ใช่ใช่
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ หนึ่งสองสาม
เราต้องตอบตัวเองอยู่แล้ว
ใช่ ไม่ได้
ทำไมอ่ะไหนไหนบอกสิว่ามันจะมากกว่าพี่เจมส์ยังไงท่านความเป็นทาสแมว
รักเห็นแล้วมันอู้หูอย่างเงี้ยอยากอยู่กับมันตลอดเวลา
พี่เจมส์เนี่ยมีถุงเท้าลายแมวมีเสื้อลายแมวหมวกลายแมว
จริงเหรอ
ใช่ครับใช่ชื่อเล่นไงก็แบบแมวเหมียวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นชื่อเล่นว่าแมวเหมียว
ในชื่อเล่นแบบแฟนคลับชอบเรียกแบบแมวยักษ์อะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็เป็นความมุ้งมิ้งของเราสองคนนะครับในจอความมุ้งมิ้งอย่างที่บอกไว้มันจะแตกต่างจากเราสองคนอย่างนี้ยังไงก็อยากจะให้ติดตามดูนะครับรับรองว่าแตกต่างกันแน่นอนแต่ก็คงมีความแบบคล้ายๆกันบ้าง
ฝากด้วยนะคะทุกวันพุธพฤหัสนะคะเจอกันที่ช่อง3กด33ค่ะ
เพราะรักครับ
ค่ะ เย้
ทำให้โลกนี้มันสวย